สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาจนจบให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็เห็นกันไปแล้วนะคะ งานพรุ่งนี้เนาะจะมีนิตยสารหัวจีนวางแผง ซึ่งถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่น้องหลิงน้องออมต่างออกปกเดี่ยวก็คือไม่ได้ไปเป็นคู่ แต่ยังเป็นหัวนิตยสารจีนเดียวกันนะ แต่ว่าแยกถ่ายกัน เอไม่แน่ใจว่าสรุปสุดท้ายออกมาจะเป็นคนละหน้าปกหรือเปล่านะ ก็คือคนละเล่มอ่ะ ใครอยากซื้อต้องซื้อคนละเล่มนะคะ ก็เขาบอกว่าเป็นซิงเกิลอ่ะนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันละกันว่าพรุ่งนี้งานของน้องจะออกมาเป็นยังไง ก็คือน้องออมก็ขึ้นหน้าปกอันนึง น้องหลิงก็ขึ้นอันนึงนะ ถ้าใครอยากสะสมต้องซื้อสองเล่มอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวมารอดูกันพรุ่งนี้ แต่เรียกได้ว่าเป็นเซตภาพที่น่ารักสวยงามตามเคยค่ะ เดี๋ยวมารอดูกัน เออ คราวนี้มามีงานที่เมื่อวานเอเปิดไปเนาะ ก็อ่ะเอางานนี้ก่อนละกัน ในที่สุดน้องหลิงน้องออมก็ได้ถ่ายปฏิทินนะคะของช่องสามประจำปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว ก็ได้ถ่ายกับพวกเหล่าดาราตัวตัวท็อปเนาะ แล้วก็แทรกเป็นในธีมของ New Energy นะคะ ก็คือคลื่นลูกใหม่ของทางช่องสาม เออ ก็มันก็จะมีช็อตฟินๆหวานๆ คิดว่าหลายคนคงรู้กันแล้วล่ะ อย่างเช่นบางช่วงบางตอนที่น้องออมบอกว่าก็ดีใจที่ได้ถ่ายคู่ แล้วก็ชี้ไปที่พี่หลิงใช่ป่ะ ดังนั้นที่ยืนกันอยู่ห้าคนอ่ะ แต่ชี้ไปที่พี่หลิง ก็ดีใจที่ได้ปฏิทินคู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เอ๊ะสามคนนั้นเลยกลายเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่า อันนี้ก็แซวกันขำๆไปนะ อ่า ก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวมารอดูงานปฏิทิน แต่ไม่แน่ใจหลายคนก็เรียกร้องนะว่า ของงานปฏิทินที่เป็นเซตคู่ของของแค่น้องหลิงน้องออมอ่ะ เอว่าช่องน่าจะทำแต่ยังเก็บเป็นความลับอยู่ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมารอดูกันละกัน เพราะว่าไม่ คือตอนนี้เตรียมงานอะไรจะให้คนเขาสั่งซื้อช่วงปลายปีต้องรีบออกมาแล้วว่าไม่งั้นเดี๋ยวโดน บางพวกบางฝ่ายเขาก็แย่งตัดหน้าไปก่อนใช่ป่ะ เออ ก็ ก็มีงานอะไรต้องรีบโปรยเลยค่ะ จะเปิดได้ pre-order อะไรก็ว่ากันไปเลยนะ เดี๋ยวได้ว่าเป็นงานเร่งงานด่วน เออ นะคะ จะเป็น photobook อะไรก็ได้นะ เพื่อเป็น gift set ของขวัญวันปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต้องรีบออกมาประกาศเลยนะ ไม่ต้องเก็บเป็นความลับแล้วล่ะ เพราะนี่มันกลางเดือนสิบแล้วว่านะ แฟนๆจะได้เก็บสตุ้งสตังเอาไว้ เออ คราวนี้ล่าสุดใช่ไหม มีใครเห็นบ้างคะ ว่าน้องออม น้องออม หลังจากวันนั้นงานวันฮาวใช่ไหมที่ไปเจอ พี่อิงฟ้าครั้งแรกอ่ะใช่ไหมเป็นช็อตประทับใจกันคราวนี้ล่าสุดพี่อิงฟ้าเขาก็โพสต์เนาะคล้ายๆพี่อิงฟ้ากำลังถ่ายเรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมอยู่แล้วก็เนี่ยก็โพสต์ใน ไอ จี เป็นผู้หมวดตุลเนาะและน้องออมก็ไปกดหัวใจให้แล้วก็เขียนว่าสารวัตรใช่ไหม อ่าพี่อิงฟ้าไม่รอช้าตอบกลับมาทันทีหาน้องออมเลยว่าสวัสดีค่ะน้องไอล่าก็เรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเขาเรียกตึกส้มกับตึกเตยเขาบอกระยะทางก็ไกลกันอยู่นะทำไมทักกันไกลจังอย่าให้พี่หมอเห็นนะบางคนก็บอกพี่หมอมันจบไปแล้วเธอตอนนี้ต้องคุณบอดี้การ์ดอย่าให้คุณบอดี้การ์ดเอามั่งนะคนนี้ยิ่งขึ้นง่ายอยู่ด้วยก็แซวกันขำๆมานะคะว่าเออยังไงยังไงนะก็เรียกได้ว่าคือน้องออมเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนหมู่บ้านเป็นสสเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้จักคนไปทั่วเจอกันแค่ครั้งเดียวก็นับพี่นับน้องนับเพื่อนก็คือรู้จักกันแล้วอ่ะก็เนี่ยแหละค่ะเด็กรุ่นใหม่ friendly อ่ะเนาะแล้วพี่อิงฟ้าก็ให้ความเอ็นดูน้องๆด้วยเออพี่อิงฟ้าเขาก็ใจดีแนวป๋าอยู่แล้วอ่ะเนาะเออก็เรียกได้ว่าเป็นความเอ็นดูก็คือสาวไทยหัวใจ จี แอล ด้วยกันทั้งคู่นะคะอ่าคราวนี้คราวนี้มาต่อกันที่อันนี้เป็นงานยิบยิบย่อยๆผ่านไปเนอะเพราะช่วงนี้น้องงานเยอะมากจริงๆ ถัดมาว่าอ่ะตามคำโปรยหน้าปกเลยอันนี้เป็นคำสัมภาษณ์ของใครก็คือล่าสุด เริ่มออกมาแล้วเนอะเป็นคำสัมภาษณ์ ภาษา ภาษาอะไรภาษาอังกฤษป่ะ ที่เอ่อหรือว่าพูดเป็นภาษาจีนจำได้ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะเอก็ดูจนงงไปหมดแล้วน่าจะเป็นภาษาอังกฤษที่พี่หลิงให้สัมภาษณ์คนเดียวเกี่ยวกับงานโปรโมทซีรีส์เออไม่ใช่ซีรีส์ค่ะละครเรื่องหนึ่งในร้อยเนอะแต่เป็นสัมภาษณ์เดี่ยวก็สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยนะแล้วคราวนี้มันมีบางช่วงบางตอนนะคะ นะคะที่ว่าน้องหลิงก็พูดเป็นภาษากวางตุ้งด้วย เนอะแล้วก็โปรโมทว่าเออ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อหลิงหลิงนะก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะได้มีโอกาส ไปพัฒนาผลงานทางด้านวงการบันเทิงของทางฮ่องกงด้วยถ้าใครสนใจก็สามารถมาติดต่อทางช่องสามได้นะคะเออก็คือแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรคนนี้โอ้โหแฟนจีนฟังแล้วตาผึ่งเลยค่ะตาโตเลยบอกเฮ้ยนี่คล้ายๆว่าเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการที่ออกจากปากหลิงหลิงเลยนะว่าอยากจะไปเอ่อพัฒนาสร้างผลงานที่วงการบันเทิงของทางฮ่องกงอ่ะแต่ละคนเขาก็บอกเวลคัมมาเลยแต่ได้ยินว่าในวงการบันเทิงฮ่องกงอ่ะ ค่าตัวนักแสดงมันค่อนข้างน้อยนะมาแผ่นดินใหญ่ดีกว่าไหมนะคะหลายคนก็แท็กไปหา คนในวงการน่าจะเป็นเหล่าผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยของทางฮ่องกงนะ ทางสื่อโซเชียลเมืองจีนเขาบอก เฮ้ยเธอ ประมาณว่าเรียกผู้กำกับชื่อดังของทางเขาอะมาดูเด็กคนนี้สิเด็กคนนี้น่าสนใจนะ น่าจะดึงไปร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเออ่านแค่ข้อความก็เลยนึกว่า น้องหลิงพูดแค่ว่า เออบางทีฉันอาจจะได้ เนี่ยมันมีบางช่วงมาตอนเขาตัดมานะ น้องหลิงใช้คำพูดว่าบางทีฉันอาจจะได้เป็น Soft Power ของประเทศไทยก็ได้ หวังว่าอนาคตคงได้มีโอกาสพัฒนาผลงานภาพยนตร์บันเทิงอะไรในวงการของทางฮ่องกงนะ เขาแปลมาแค่นี้ แต่พอเอมาดูอ๋อมันมีสร้อยคำมาข้างหลังว่า ถ้าใครสนใจก็มาติดต่อผ่านทางช่องสามได้ เออ ถ้ามีประโยคนี้ค่อยวางใจ ถ้าจะไปเดินเดี่ยวๆไม่ไม่มั่นใจ เพราะว่า ฟังจากแม่จีนหลายคนเปอร์เซ็นต์ส่วนมากก็อยากให้น้องได้พัฒนาก้าวหน้าในชีวิตก็ไปเพื่อเป็นการเนาะให้น้องเขาได้เติบโตก็คือ ถ้าไปทางผ่านทางฮ่องกงหรือว่าทางจีนแผ่นดินใหญ่แน่นอนค่ะ มันก็เป็นตลาดที่กว้างขึ้น ก็ต้องยอมรับว่าเขากว้างกว่าเมืองไทยเยอะ แล้วมันก็จะมีงานเดินพรมแดงซั่งไฮ้เซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ย ว่าง่ายๆเจริญรอยตามพี่ปอยตรีชฎาของเรานี่แหละ นะ อย่างตอนนั้นคุณปอยตรีชฎาก็ถือได้ว่าไปบุกเบิกวงการฮ่องกงเหมือนกันนะ เอไปค้นดูตอนนั้นน้องปอย น้องปอยไปเซ็นสัญญาไว้ เอ่อห้าปีเลยนะคะ เป็นเซ็นสัญญากับทางฮ่องกงไว้ถึงห้าปีด้วยกัน เป็นนักแสดงหลักของบริษัท Universe ฮ่องกง เป็นค่ายภาพยนตร์ในฮ่องกงนะคะ แล้วก็ ด้วยด้วยสัญญาว่าจ้าง เดี๋ยวดูกันนะ เขาบอกประมาณหนึ่งล้านเหรียญฮ่องกงต่อปี ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ตกประมาณสี่ล้านสองอะค่ะ สี่ล้านสองแสนบาทนะ เออเอดูแล exchange rate ไม่ค่อยเปลี่ยน วันนั้นณตอนนั้นที่น้องปอยไปเซ็นสัญญานั้นประมาณปีสี่เจ็ด อันนี้ยี่สิบปีถัดมาแล้ว เอมาดูค่าเงินก็ยังอยู่ราวๆนี้ หนึ่งเหรียญฮ่องกงตกประมาณ สี่จุดยี่สิบ สตางค์บาทนะคะ สี่บาทยี่สิบ ก็ตกประมาณนี้ค่ะ ยัง exchange rate ประมาณเดิมไม่ได้เปลี่ยนมากนัก ก็จะอ้างอิง กับพี่ปอยตรีชฎานี้ได้ไหม ก็คิดว่าอ้างอิงได้ก็คง เรทคงจะอยู่ประมาณนี้ แต่ตอนนั้นคุณปอยตรีชฎาเองไม่แน่ใจว่ามีสังกัดหรือเปล่า หรือว่า ปอยจัดการเองโดยตรง อันนี้ไม่แน่ใจใครรู้มาบอกได้ แต่ถ้าอย่าง ของน้องหลิงอ่ะ น้องหลิงก็บอกว่าติดต่อผ่านทางช่องสามได้นะ เพราะว่าตอนนี้น้องก็ยังอยู่ในสังกัดช่องสามใช่ไหมก็ดีแล้วค่ะผ่านทางช่องสามเพราะว่า โอ้โห ว่าวงการบันเทิงไทยว่าแบบเสือสิงห์กระทิงแรดไปที่ฮ่องกงนี่โอ้โหมาเฟียจริงจังเลยนะคะ ถ้าคุณไม่มี backup หรือมีคนคอยดูแลไปดุมๆอย่างเงี้ยแล้วยิ่งน้องหลิงต้องบอกก่อน ข้อแตกต่างระหว่างน้องหลิงกับน้องปอยไม่เหมือนกันถูกไหมอย่างที่เราก็ทราบกันน้องปอยเป็นสาวสองใช่ไหมแต่น้องหลิงคือสาวจริงอะถ้าไปฮ่องกงโดยที่ไม่มีใครคอยดูแลรับรองค่ะ เสร็จแน่ค่ะ สวยๆอย่างนี้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อย่างนี้ เสร็จแน่ค่ะ <laughs> ไม่ได้คิดทางลบจริงๆนะ มันน่ากลัวจริงๆนะ ใช่ไหม แล้วยิ่งวงการบันเทิงบ้านเขาคือจูบคือจูบจริงนะ กับผู้ชายคุณก็ห้ามปฏิเสธก็คือ มากกว่าจูบอีกอะ เขาจะให้คุณแบบ ใช่ไหม จะแบบ เพราะว่าเป็นนักแสดงมืออาชีพ อันนั้นเขาออกแนวแบบสากลแล้วอะ เขาใช้คุณถอดเสื้อถอดอะไรคุณก็ต้องทำอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเข้าใจอาจจะต้องดู สัญญาว่าอะไรมากน้อยแค่ไหน ก็อย่างว่าล่ะค่ะ มีช่องสามเป็นแบบคุ้มหัวอยู่ก็ยังดีกว่าไปเดี่ยวๆ เพราะน้องหลิงรูปร่างหน้าตาอย่างนี้สาวจริงอย่างนี้ ไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่ ไม่รู้นะ แต่ก็เออ ก็นั่นแหละ ก็เรียกได้ว่าน้องไปได้ดีอะ ถ้าไปฮ่องกงแล้วมันเบิกทางไปสู่เวทีสากลอะไรอย่างเงี้ย เอว่าดี ก็ถ้าน้องอยากไปก็ให้น้องไป เพราะว่าน้องเขายังแบบไฟแรงอะ เขาก็อยากจะลองประสบการณ์ชีวิตใช่ไหม แล้วมันดูแล้วมันก็ก้าวหน้าดีก็ลองไปก็ได้ แต่ว่าให้ช่องสามแบบว่าคอยดูแลคุ้มกันอยู่ด้วย อันนี้ก็จะดีก็คืออย่างที่บอกอะค่ะ เคย เคย เคยว่าว่ากันเอาไว้เนาะ ถ้าใครจำได้ก็คือ อาจจะได้รายได้น้อยหน่อย พอต้องหักค่าหัวคิวให้ช่องสาม แต่ก็ให้ไปเถอะค่ะ เพราะว่าช่องสามเขาก็ ติดต่อรู้งานกับทางฮ่องกงมาอยู่บ้าง เขามี connection อยู่บ้างอะ จะมาทำอะไรซี้ซั้วอะไรอย่างเงี้ย บางทีใช่ไหม เราก็ต้องมีผู้ใหญ่ไปคอยคุยให้อะ ไม่งั้นเป็นนักแสดงตัวเล็กๆอย่างนี้โดนแน่ๆค่ะ น้องหลิงไม่มี backup เสร็จแน่ คราวนี้แฟนจีนบอกว่าคุณจะมาทางฮ่องกงจะมาทางจีนที่ไหนก็เหอะ ฉันพร้อม welcome อยู่แล้ว แต่แน่นอนนะตลาดที่นั่นก็แข่งกันแรงนะ แล้วต้องบอกว่าพอน้องหลิงไปอ่ะ น้องหลิงสวยก็จริง แต่พอไปถึงเมืองจีนฮ่องกงอ่ะ สวยๆอย่างน้องหลิงมีเยอะ แล้วเขาพวกนั้นอ่ะ เขาเหมือน เขา เขาแบบ เขาเต้นเขาอะไรอ่ะ เอว่าเขาเป็น เพราะว่า คนเขาเยอะ พอประชากรเขาเยอะตัวเลือกเขาก็เยอะ พอตัวเลือกเยอะเขาก็มี choice แบบพี่หลิงอย่างเงี้ยเยอะ เอาจริงๆนะถ้าไปเมืองจีนคือพี่หลิงอาจจะไม่ได้เด่น อาจจะเด่นที่ว่าเป็นเมืองไทยมาจากไทย อาจจะเด่นด้านนั้น อย่างน้องปอยเนี่ยจุดขายคือเป็นสาวสอง มันก็ดูแปลกดีแล้วแบบสวยได้ขนาดน้องปอยใช่ไหม อันนี้คือจุดขายของน้องปอย แต่ของน้องหลิงอะดาราจีนหน้าอย่างเงี้ยเยอะ จะสวยหวานอย่างเงี้ยมีเยอะ แล้วเขายิ่งพูดจีนได้คล่องเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้องหลิงก็ยังค่อยๆพูดมันก็เลยเป็นแบบ พอไปทำงานจริงๆอ่ะ มันจะคนละอย่างกับตอนที่น้องหลิงไปโชว์ตัวแฟนมีตนะ พูดได้เลยการทำงานเขาไม่มีมาโอมาเออะไรคุณนะคะ เขาก็ปฏิบัติคุณเหมือนคนธรรมดาอย่างเงี้ย ก็อาจจะกดดันไปอีกแบบนึง แต่อย่างว่าค่ะ มันไม่กดดันมันก็ไม่โตเนอะ ก็ต้องให้น้องเขา ถ้าน้องเขาอยากไปได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ก็ต้องปล่อยน้องไป นะ แล้วเดี๋ยวมารอดูกันเราก็ได้แต่ให้กำลังใจอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ น้องก็คงมีความใฝ่ฝันก็อยากจะสร้างชื่อให้ประเทศไทย เพราะน้องสร้างได้ไหมตอนนี้ก็สร้างไประดับหนึ่งแล้ว น้องก็คงมองลิซ่า น้องลิซ่าล่าสุดไป ไปสร้างชื่อเสียงอีกแล้วที่เวที Victoria's Secret ใช่ไหมหลังจากที่ไม่ได้จัด งานแฟชั่นโชว์ Victoria's Secret ซึ่งเป็นตำนานมาก หก ปีแล้วไม่ได้จัด แต่ครั้งนี้น้องลิซ่าไปเปิดโชว์ แล้วก็แบบเป็นจะว่าเป็นตัวเด่นในรายการเลยก็ได้อะแล้วโชว์ performance อะไรต่างๆ คือดีนะคะ ครั้งนี้คือดี แล้วก็น้องเขา go inter ไปแล้วจริงๆ เรียกได้ทำสำเร็จไหมทำสำเร็จ ส่วนหนึ่งหรอเอว่าด้วย connection น้องด้วยน้องได้ จะเรียกได้ว่าเพื่อนชายมา ก็เพื่อนสนิทที่เป็นลูกหลานตระกูลของหลุยส์วิกตองอันนั้นนะเป็นผู้มีอิทธิพลอ่ะ คือเดี๋ยวนี้วงการบันเทิงคุณจะเกิด คุณจะมีผลงาน คุณจะมีช็อต ช็อตที่แบบแจ้งเกิดอะไรอ่ะหนึ่งใช่ค่ะ คุณต้องมีความสามารถสองต้องมีเวทีเปิดให้คุณได้แสดงอ่ะ น้องได้งานดีๆ ทั้งนั้นเลยน้องลิซ่าก็เหมือนที่น้องหลิงแล้วค่ะ ถ้าน้องหลิงจะไปก้าวเล็ก ๆ ไปที่ทางด้านเมืองจีนเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ย ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ต้องมี backup ก่อนเพื่อเปิดทางแล้วก็ดูแลน้องด้วยนะคะ น้องลิซ่าเขาก็มี back ดีถูกไหมล่ะเออนั่นละนั่นละคือทำทุกอย่างวงการบันเทิงมันต้องมี back อะทุกวงการบันเทิง เออไม่ใช่แค่วงการบันเทิงนะ ธุรกิจต่างๆ ตอนนี้ยิ่งถ้าคุณมี back มี connection อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณมีความสามารถด้วย คราวนี้ก้าวกระโดด อืมอ่ะคราวนี้หลายคนเอเห็นว่าเมื่อวานเอทำไปก็มีหลายคนบอกว่า สินค้าพี่หลิงอะที่เป็นกระติกน้ำรักโลกอันนั้นอะซื้อได้ที่ไหนอะเอก็เอาลิงก์มาแปะให้แล้วนะ ใครอยากตามไปซื้อก็ไปซื้อกันได้โดยคลิกลิงก์ที่ข้างล่างคลิป A นะคะ อยู่ในช่องคำบรรยายนะ ก็คือครั้งนี้น้องหลิงเอ่อทำเป็นเว็บไซต์ของตัวเองเลย นะคะ temp zero temp T E M P แล้วก็ขีดกลางแล้วก็ zero ที่แปลว่าศูนย์เนาะ บางช่วงบางตอนของคำสัมภาษณ์ อันนี้เอไปดูมาจากสื่อเมืองจีนเขาบอกว่าน้องหลิงพูดเลยว่าน้องหลิงเป็น เขาเรียกอะไรกูตรงก็ผู้ร่วมหุ้นเลยของบริษัทนี้ ทำไมน้องหลิงต้อง ต้องต้องเน้น ตอนแรกเออ่านก็สงสัยอ้าวแล้ว Always Wonder ไม่ใช่หรอ อันนี้เอไม่รู้เหมือนกันว่ามันแตกต่างยังไงกับ Always Wonder นะ แสดงว่า เบื้องหลังธุรกิจบางทีมันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่หรือเปล่า ระหว่าง Always Wonder กับ Temp Zero บางทีโครงสร้างผู้บริหารข้างในไม่เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้เอยังไม่รู้นะ แต่ของ Temp Zero เนี่ยน้องหลิงบอกว่าเออ น้องหลิงอะเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ด้วย อ๋อ แสดงว่าเอ่อ Temp Zero เนี่ยน้องหลิงอาจจะร่วมหุ้นกับท่านอื่นด้วยหรือเปล่า แต่ Always Wonder เนี่ยคือน้องหลิงเป็น ซี อี โอ เลย อย่างนี้หรือเปล่าคะ มันไม่เหมือนกันนะ ซี อี โอ คือที่หนึ่งเลย น้องหลิงเป็นหัวเรือใหญ่ แต่ Temp Zero อาจจะร่วมหุ้นกับเพื่อนๆ อะไรอย่างนี้หรือเปล่าหลายคน คราวนี้มาส่องผลิตภัณฑ์ของน้องกันหน่อยนะ เออ น้องก็ขายเป็นพวก เอ่อ กระติกน้ำรักโลกใช่ไหมเป็นคล้ายๆกระติกน้ำที่แบบรักษาอุณหภูมิได้อะคือถ้าให้รู้ก็คือทานเข้าไปแล้วมันดีกับร่างกายด้วย เพราะว่า มันจะไม่มีกลิ่นพลาสติกออกมา เพราะว่าเนื่องจากทำจากสแตนเลสอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รักษาอุณหภูมิด้วย สินค้าของน้องก็มี เอเท่าที่เอดูรู้สึกจะเป็น pre-order เหมือนกันนะคะ pre-order เอ่อจัดส่งได้วันที่ สิบเอ็ด ธันวานะ เดี๋ยวเอขอเปิดนิดนึงว่าใช่ไหม ก็มีหลายตัวเลือกอยู่เหมือนกันค่ะ อยู่ที่ว่าเราต้องการแบบไหน แล้วก็รองรับ อันนี้ก็คือคนต่างชาตินี่สามารถเข้าไปกดได้เลยนะ เพราะว่ารองรับการชำระเงินหลากหลายรูปแบบเลยทั้ง Visa Mastercard Union Pay นะคะ ก็คือเมืองจีนอะไรซื้อได้เลยผ่านทางเว็บไซต์นี้ เรียกได้ว่าก็สะดวกมากขึ้นกว่าตอนที่ Always Wonder เนอะ Always Wonder อาจจะ Line Shopping แล้ว ไม่ค่อย อืม คือหลายคนสรุปสุดท้ายก็ยังซื้อไม่ได้ นะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูราคากันหน่อยเนอะ อ่ะ มาดูหน้าแรกกันหน่อยว่าตอนนี้จ่ายเป็นเงินอะไรได้บ้าง เว็บไซต์นี้ทำออกมาตอนนี้มี ห้า สกุลเงินด้วยกัน มีออสเตรเลีย เมืองจีนนะคะ เงินหยวน แล้วก็ฟิลิปปินส์ ไทย แล้วก็ ยู เอส ดี นะ เงินดอลลาร์สหรัฐ สินค้ามีหลากหลายราคา เริ่มต้นที่ เอ ดูคร่าวๆ อ่ะ ไล่ไปเลยแล้วกันนะคะ แบบแพงที่สุดคือ Exclusive Edition นะคะ มีสองราคานะ เออ ก็มีตั้งแต่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ไปจนถึงราคาท็อปสุดคือ สองพันสี่สิบสาม บาท ต่างกันยังไง ต่างกันเรื่องของความจุของน้ำ ก็คือขวดเล็กขวดใหญ่ประมาณนั้น นะคะ ถ้า ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเลยเขาเรียกว่ารุ่น Deluxe นะคะ ก็จะมีหลายสีให้เลือกเลย ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด บาท อยากเอาสีไหนก็ไปเลือกกันได้เลยนะ ก็กดลิงก์เข้าไปแล้วก็ แต่ต้องบอกก่อนว่าลิงก์นี้จะทำเป็นแค่สองภาษานะ ไม่มีภาษาไทย มีแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีน นะคะ แล้วก็มีขายพวก accessory ด้วย นะ พวก accessory สำหรับ กระติกน้ำอันนี้ ก็เรียกได้ว่าใครสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะ โดยการกด กดเพิ่มตะกร้าเข้าไป แล้วก็กดวิธีจ่ายเงินอะไรไปเลย มีหลากหลายราคาค่ะ แพงสุด เอ่อ ถูกสุดก็ใน ในเรื่องของกระติกน้ำนะ ก็พันกว่าบาทอะค่ะ พันต้นๆไปจนถึงสองพัน นะคะ สองพันกว่าบาท เออ ก็เรียกได้ว่าบางทีมันเป็น limited edition อะไรด้วยมีหลากหลาย ใครอยากสนับสนุนน้อง เขาบอกว่าใครอยากสั่งเยอะๆ ก็สั่งแบบ bulk order ได้ นะ จะได้อีกเรทราคาหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ต้องไปติดต่อสอบถามกันเอาเองได้เลย ก็เรียกได้ว่า นะคะ รัก รักพี่หลิงก็รักโลกไปด้วย ก็ใครที่เป็นสาย ออกกำลังกายกีฬาอะไรอย่างเงี้ย เข้ายิมบ่อยๆ หรือว่าไปทำงานข้างนอก ชอบกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็พกอันนี้ไป ก็สะดวกดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาใช้วัสดุอย่างดีกินแล้วไม่มีกลิ่นพลาสติกหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าต้องบอกก่อนนะ ตอนนี้เขาเริ่มมีงานวิจัยว่าถ้ากินอย่างที่เราคาดไม่ถึงอะพวกน้ำในขวดพลาสติก หรือว่าอะไรก็ตามที่ใส่พลาสติก บางทีมันจะมีเขาเรียกไมไมไมโครพลาสติกป่ะมันสะสมเข้าไปในร่างกายเรา แล้วก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมเดี๋ยวนี้ผู้หญิงอะตั้งท้องยากจัง อะไรอย่างเงี้ย เออ มันทำให้สารมันเข้าไปอยู่ในร่างกายมนุษย์ แล้วทำให้ร่างกายมนุษย์ข้างในอะมันเกิด มันเกิด มันเกิดปรากฏการณ์ที่แบบเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยก่อนอะทำให้ผู้หญิงเดี๋ยวนี้มีลูกยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่เพราะว่าก็มีหลายบริษัทของโลกยักษ์ใหญ่ที่เขาผลิตพลาสติกพวกนี้แล้วเขาก็เลยออกมาต่อต้านว่าข้อมูลวิจัยนี้ยังไม่จริง แต่คิดว่ามีส่วนไหมก็มีส่วนละค่ะนะ ยังไงก็เออ นั่นล่ะ ใครอยากสนับสนุนน้องก็เข้าไปในเว็บไซต์น้องไปเลือกดูได้เลยนะ อ่า คราวนี้ยังเหลือเรื่องอะไรอีก เหลือเรื่องอะไรอีก เออก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะ เดี๋ยวจะยาวเกินไปก็จบลงตรงนี้ก่อนละกัน สำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ